สวัสดีครับแฟนแมตช์มวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับ ในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ณประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี หมายเลข สามสิบหก เริ่มแข่งขันบ่าย สองโมงครึ่งเป็นต้นไปครับจากเวทีมวยสามอ้อมน้อย เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันเสาร์นี้กันก่อนครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีไทย จะพบกับเอาผาดรถสวยจ่าเจ็ด ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่เวทพิกัดปล่อยๆครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นทางฝั่งยอดศิลป์รถสวยจ่าเจ็ดจะพบกับเพชรนาวเรืองสอรุ่งศักดิ์ ส่วนคู่รองของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นทางฝั่งบิ๊กบอสสิทธิเอราวัณจะพบกับวุฒิเดชสิงห์มาวิน และคู่เอกนำรายการครับต่างศึกต่างสายชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เป็นการพบกันระหว่างเทิดเกียรติสิทธิ์เจการตอนรับการมาเยือนของพงศิริสจวิชิตแปดริ้วนะครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight ฝากแฟนแมตช์มวยทุกๆท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปวิเคราะห์วิจารณ์มวยพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกเป็นคู่มวยชุดดาวรุ่งนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ มาดูฝั่งทางด้านเพชรสิงห์ชัยกันก่อนครับ เพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีไทยนะครับนักชกดาวรุ่งวัยสิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร มวยจากจังหวัดสตูลนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรสิงห์ชัยรายนี้มีชนะคะแนนเจ้าเพชรพันไกรสอเพชรไซงามนะครับที่รังสิต จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้ากลางสปีน้อยสิทธิ์ออสพิบูลที่รังสิตและก็ครั้งหลังสุดนี้ไม่มีการตัดสินนะครับคู่ชกครับเจ้าเพชรสิงห์ทองกวุฒิชัยครับโดนเชิญลงยกที่สี่นะครับเมื่อ กันยายนหกแปดนะครับที่รังสิตนะครับผลงานฟอร์มหลังก็จะชกเคลื่อนไหวอยู่ในรายการมวยมันสนั่นเมืองนะครับในศึกในสายของเพชรยินดีที่สนามมวยรังสิตนะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นเอาผาดรถสวยจ่าเจตหรือเพชรดำสิทธิ์แสงเชิง นักชกวัยสิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมวยจากอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ผลงานฟอร์มหลังของเอาผลาดนะครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับไก่ป่าวออุรชาที่อ่างทอง จากนั้นไปชนะคะแนนเจ้าซูเปอร์บอสกระเป๋าริงกี้นะครับที่ตะวันนา และก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเจ้าแก้วสวรรค์โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับที่ช่องเจ็ดเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับ คู่เปิดหัวของรายการครับคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่เพชรสิงห์ชัยรายนี้ก็เป็นมวยเชิงดีนะครับแข้งไวครับรายนี้ขวาทีซ้ายทีเบสิกเพลงข้างนี้ดีมากๆแล้วเข่าในก็มีตีสู้ด้วยอาวุธดูครบเครื่องครับมีทั้งลุกมีทั้งรับช่วงหลังก็จะชกอยู่ตอนค่ำๆนะครับตอนกลางคืนไฟนี้มาชกตอนกลางวัน เจ้าเพชรสิงห์ชัยก็ต้องบริหารพละกำลังเรี่ยวแรงให้ดีนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ใต้เพชรบุรีที่ระยองนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเอาผาดรายนี้ก็เป็นมวยที่คล่องแคล่วเหมือนกันนะครับดักเตะดักแทงเข่าในก็มีขวางแทงสู้เอาผาดนี่ก็ครบเครื่องนะครับแต่โดนหนักโดนแรงโดนอัดเยอะๆก็มีชะงักมีหยุดคิดเหมือนกันนะครับเอาผาดนี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่รถสวยจ่าเจดนะครับที่เพชรบุรี คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้ รวมถึงอาวุธมวยดูแล้วก็คล้ายคลึงกันเลยนะครับคู่นี้เมื่อเปรียบเทียบมาแล้วครับเป็นคู่มวยชุดดาวรุ่งนะครับประเภทร้อยปอนด์ร้อนวิชาคู่นี้ออกชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าเพชรสิงห์ชัยนะครับจังหวะมวยดีครับหลบหลีกป้องกันตัวเก่งเพชรสิงห์ชัยนี่หลักเหลี่ยมไหวพริบลูกล่อลูกชนดีนะครับเบสิกเพลงแข้งไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าหรือขวาหลังนี่ทำงานตลอดนะครับแล้วเข่าในแกก็มีล็อกมีขวางด้วยเบียดไปเบียดมาเองทีก็ทีนี่ดูว่าจะรวดเร็วแล้วก็จัดจ้านกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีไทยมองว่าชนะเจ้าเอาผาดรถสวยจ่าเจดนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเป็นมวยเวทใหญ่แล้วก็เป็นเวทพิกัดปล่อยๆของทั้งคู่นะครับมาดูฝั่งทางด้านยอดศิลป์กันก่อนครับยอดศิลป์รถสวยจ่าเจดหรือศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมนักชกวัยยี่สิบสี่ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผลงานฟอร์มหลังของยอดศิลป์มีแพ้น็อกที่สี่ให้กับเพชรกออดิศรที่สระแก้ว จากนั้นมาแพ้น็อกที่สองให้กับวชิรชัยแอสสันปาตองที่ช่องเจ็ด แล้วก็หลังสุดนี้มาแพ้คะแนนให้กับก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนตุลาคมหกแปดที่ผ่านมา ช่วงหลังผลงานฟอร์มของยอดศิลป์ครับไม่ว่าจะเป็นภูทรหรือเมืองกรุงนี่ฟอร์มสะดุดนะครับแพ้มารวดส่วนผู้ชกวันนี้เป็นเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์ครับนักชกวัยยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร มวยจากอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรนาเรืองครับมีชนะที่หนึ่งก้าวมงคล ซี เอ็ม เอ Academy ที่อ้อมน้อย จากนั้นไปแพ้น็อกที่สองให้กับเพชรสุรงรุดยกที่รายการวอลูพินีและก็หลังจากนั้นครับมาชนะแทนเจ้าเทียนงามนักบินอะไหล่ยนต์ที่อ้อมน้อยเมื่อเดือนกรกฎาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มของเพชรนาเรืองก็มีโชคห้ายกบ้างสามยกบ้างสลับกันไปนะครับคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับเชิงชก สไตล์ของทั้งคู่นะครับยอดศิลป์ครับหรือศิลปะไทยรายนี้ก็เป็นมวยเก่าเกมนะครับดักเตะดักต่อยศอกงัดศอกฟันนี่อันตรายแล้วก็หวังผลได้นะครับเป็นมวยที่ใช้ศอกได้ดีนะครับยอดศิลป์อาวุธมวยนี่ก็ใช้ได้ครับมีทั้งนอกมีทั้งในแต่บางครั้งบางทีแกก็เดาใจยากวันไหนมาดีก็โอ้โหดูดีมากๆแต่ถ้าวันไหนมาแบบถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่ก็ดูจะรุ้นเหนื่อยเหมือนกันแล้วช่วงนี้ฟอร์มสะดุดนะครับแพ้ตลอดยอดศิลป์ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งหาความมั่นใจให้กับตัวเองต่อไปรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่รถสวยจ่าเจดนะครับส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าเพชรนาเรืองครับรายนี้ก็เป็นมวยเก่าเกมดักเตะดักต่อยอาวุธแรงรำหักลำโค่นดี เพชรนาเรืองรายนี้ต้นๆก็พอได้แต่พอโดนอัดโดนเบียดโดนเสียดสีไปปลายก็มีแฟบเหมือนกันนะครับอาการมวยดูแกว่งๆนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอรุ่งศักดิ์นะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเพชรนาเรืองจะเหลื่อมๆอยู่นิดหนึ่งนะครับคู่นี้ดูแล้วใกล้เคียงคู่ขี้กันเลยครับไม่ว่าจะเป็นอายุอานามรูปร่างช่วงชกแล้วก็อาวุธมวยที่ดูคล้ายคลึงนะครับไฟนี้ก็ชกกันที่เวทพิกัดปล่อยๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วครับผมมองชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้ายอดศิลป์นะครับขอรุ้นขอเชียร์อีกสักทีครับรายนี้เปิดเกมเดินชนนะครับยอดศิลป์นี่แกมีอาวุธแรงแล้วก็ ของอันตรายแกเยอะครับต้นๆก็เตะขาเจาะยางครับมีหมัดต่อยหน้าต่อยท้องนะครับตัดลำตัวรายนี้ต้องคิดไวทำไวนะครับวงในก็มีจังหวะไล่แขนเนี่ยครับแล้วก็มีอาวุธรับนั่นก็คือศอกนะครับศอกซ้ายศอกขวาเนี่ยลุ้นเปิดแผลหรือไม่ก็พลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเพราะว่ายอดศิลป์แกเป็นมวยที่หาจังหวะสับศอกได้ดีนะครับเป็นมวยที่ใช้ศอกได้เก่งนะครับโดนต่อโดนทีต่อทีปะทะกันไปเนี่ยน่าจะดูดีกว่าคู่ชกนะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านยอดศิลป์รถสวยจ่าเจ็ดมองว่าชนะเจ้าเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์นะครับ มาถึงคู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับมาดูฝั่งทางด้านบิ๊กบอสกันก่อนครับบิ๊กบอสสิทธิเอราวัณหรือบิ๊กบอสระนองมวยไทยนะครับนักชกวัยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร มวยจากอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับผลงานฟอร์มหลังของบิ๊กบอสรายนี้มีชนะคะแนนพีรพัฒน์สพงษ์อมรครับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาแพ้น็อกที่สองให้กับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินที่ช่องเจ็ดแล้วก็หลังสุดนี่โชว์สวยเลยครับชนะคะแนนเจ้าเพชรลุ่งโรจน์โชติบางแสนที่อ้อมน้อยเมื่อตุลาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกวันนี้เป็นวุฒิเดชสิงห์มาวินนะครับหรือสอเด็ดดำรงนักชกดาวรุ่งวัยสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรมวยจากอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับผลงานฟอร์มหลังของวุฒิเดชมีชนะที่สามบัวเก้ายอดวันของโอมนะครับที่ดอนเมือง จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเหล็กเพชรหจกชงวนชัยที่ตะวันนาแล้วก็ครั้งหลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยที่ราชดำเนินเมื่อสิงหาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่รองของรายการครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับคู่นี้อ่าเป็นประเภทบู๊กับบุญนะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่มวยไฟเตอร์เปิดเกมนี่อยู่ทางฝั่งทางด้านบิ๊กบอสนะครับรายนี้เป็นมวยอ่ากระแรงกล้าชนครับบิ๊กบอสชนตื้อนะครับเดินเสียบเดินแทงเข่าแหลมแทงลึกเลยครับลูกบูลูกสู้บิ๊กบอสนี่ดูดีนะครับแต่ว่ารายนี้ไม่ชอบของหนักของแรงโดนหนักโดนแรงนี่บิ๊กบอสมีวูบวาบมีโครงเครงนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิเอราวัณที่จังหวัดระนองนะครับส่วนผู้ชกทางด้านวุฒิเดชรายนี้เป็นประเภทฝีมือเชิงดีครับตั้งรับถอยทำรวดเร็วเข้าออกไวนะครับวุฒิเดชกับอาวุธมวยจังหวะวงนอกจัดจ้านแน่แต่จะต้านเข่าในไหวไหมต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าลูกบู๊ลูกดุดันนี่จะจะดูเป็นรองนะครับวุฒิเดชนี่ก็ต้องพลิ้วให้ได้ตลอดนะครับรายนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินนะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกดูบิ๊กบอสจะเลื่อมๆนะครับดูจะได้รอยกว่านะครับคู่รองของรายการครับบูกับบุญนะครับนอกกับในแข้งกับเข่าเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วผมมองชอบไปทางฝั่งทางด้านเจ้าบิ๊กบอสนะครับประเภท fighter เปิดเกมเดินทำครับบิ๊กบอสนี่แกประเภทห้ายกนะครับยิ่งโดนยิ่งเดินเข่าในบิ๊กบอสล็อกรัดเหนียวแล้วบิ๊กบอสแกขยันยกขยันเสียบอะครับโดนต่อโดนเหนื่อยต่อเหนื่อยยืดเยื้อไปแล้วไปปลายเนี่ยดูจะมั่นคงกว่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบทางฝั่งบิ๊กบอสสิทธิเอราวัณมองว่าชนะเจ้าวุฒิเดชสิงห์มาวินนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับรุ่นเฟเธอร์เวทครับเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับมาดูฝั่งทางด้านเจ้าถิ่นเจ้าบ้านก่อนครับเทิดเกียรติสิทธิเจการนะครับหรือเจ้าเทิดเกียรติสสปกรหรือพยัคฆ์อุดรตัวเดียวกันครับนักชกวัย ยี่สิบสี่ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรมวยจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ผลงานฟอร์มหลังของเทิดเกียรติมีชนะคะแนนเจ้าเด็กดอยเชียนมวยไทยครับที่ราชดำเนิน จากนั้นมาชนะคะแนนเจ้าเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งที่ราชดำเนิน และก็หลังสุดนี้แพ้คะแนนให้กับเจ้าเด็กดอยเชียนมวยไทยที่ราชดำเนินเมื่อกันยายน หกแปด ที่ผ่านมานะครับ ส่วนผู้ชกวันนี้เป็นพงศิริสจวิชิตแปดริ้วนะครับหรือนำพลเล็กกกัมปนาทนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรมวยจากอำเภอรำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมาผลงานฟอร์มหลังของพงศิรินะครับมีชนะคะแนนเจ้าศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าชัยมงคลภูเก็ตไฟท์คลับที่อ้อมน้อยและก็หลังจากนั้นครับมาแพ้คะแนนให้กับเจ้าการชัยจิตเมืองนนท์นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยเมื่อตุลาคม หกแปด ที่ผ่านมานะครับ คู่เอกนำรายการครับคู่นี้เวทพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับเชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับเทิดเกียรตินี่ก็เป็นมวยเก่าเกมนะครับดักเตะดักแทงนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับเทิดเกียรติไฟนี้ชกในถิ่นชกในบ้านความคุ้นชินบรรยากาศนี่จะดูได้เปรียบนะครับอาวุธมวยเทิดเกียรตินี่ดูดีนะครับแต่ก็ต้องขยันด้วยถ้าถอยเยอะตั้งรับไปอาวุธมากจนเกินไปก็ดูว่าจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับรายนี้เก็บตัวฟิตซ้อมที่สิทธิ์เจการครับที่จังหวัดสุรินทร์ส่วนคู่ชกทางด้านเจ้าพงศิริรายนี้ก็เป็นผู้มาเยือนนะครับเป็นมวยที่ครบเครื่องเก่าเกมดุดันอาวุธหนักแรงนะครับ พงศิรินี่หมัดศอกอันตรายนะครับนอกได้ในเหนียวไฟนี้มาเยือนครับต้องทำให้เยอะทำให้ชัดอัดให้ขาดนะครับเพราะว่าถ้าคู่ขี้สูสีนี่บรรยากาศจะดูเป็นรองนะครับพงศิรินี่ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่สจวิชิตแปดริ้วนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยเทิดเกียรติจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วงนะครับคู่เอกนำรายการครับต่างศึกต่างสายนะครับเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนี่ก็อยู่ทางฝั่งเทิดเกียรตินะครับชกอยู่ในศึกในสายของเกียรติเพชรตลอด ส่วนผู้มาเยือนเจ้าพงศิริก็จะชกอยู่ในศึกในสายของจิตเมืองนนท์แล้วก็มวยดีวิถีไทยนะครับ คู่เอกนำรายการครับเมื่อเปรียบเทียบกันไปแล้วผมมองชอบทางฝั่งทางด้านเจ้าเทิดเกียรตินะครับรายนี้ทักษะมวยดีนะครับวงนอกฝีมือได้วงในเทิดเกียรติแกไล่แขนเก่งนะครับแล้วรูปร่างแกได้เปรียบนะครับเข่าในแกมีเด้งมียัดนะครับเบียดไปเบียดมาจังหวะยกจังหวะเสียบเนี่ยตัวใหญ่ดูว่าทำแล้วเห็นนะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเทิดเกียรติสิทธิ์เจการมองว่าชนะเจ้าพงศิริสจวิชิตแปดริ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight กันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรสิงห์ชัยบังฤทธิ์เสรีไทยนะครับรายนี้แหมคล่องแคล่วนะครับจัดจ้านจังหวะมวยดีครับแล้วก็รวดเร็วด้วย รายนี้แข้งเนี่ยวางแม่นแล้วก็ ออกได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายหน้าหรือขวาหลังนี่ทำงานตลอดมองว่าชนะเจ้าเอาผัดรถสวยจัดเจ็ดส่วนคู่ที่สองนะครับคู่นี้ออกชอบทางฝั่งยอดศิลป์รถสวยจัดเจ็ดนะครับเปิดเกมเดินชนครับวันนี้คิดไวทำไวครับเดินเตะเดินต่อยตุ๊บตับไปเรื่อยอาวุธมวยดูดีครับโดยเฉพาะศอกนี่แหมอันตรายมากเปลี่ยนเกมได้ตลอดมองว่าชนะเจ้าเพชรนาเรืองสอรุ่งศักดิ์แล้วก็คู่รองของรายการครับออกชอบไปทางฝั่งมวยเปิดเกมเดินทำอย่างบิ๊กบอสสิทธิ์เอราวัณนะครับต้นๆก็อาจจะอึดอัดหน่อยครับยังไม่เบียดยังไม่ประทะนี่กินกันยากแต่พอเบียดเสียดสีโดนต่อโดนยืดเยื้อไปแล้วมากยกเขาในนี่ดูจะได้เปรียบครับมองว่าชนะเจ้าวุฒิเดช สิงห์มาวินนะครับแล้วก็คู่เอกนำรายการครับต่างศึกต่างสายออกชอบทางฝั่งเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับอย่างเทิดเกียรติสิทธิ์เจการครับนอกได้ในเหนียวรูปร่างดูได้รอยครับแล้วก็ได้เปรียบช่วงครับเข่าในก็แข็งแกร่งครับจังหวะยกจังหวะเสียบจังหวะแทงนี่ตัวใหญ่ดูว่าทำแล้วเห็นนะครับมองว่าชนะเจ้าพงศิริสจวิชิตแปดริ้วนะครับก็จบเลยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์มวยครับในรายการศึกมวยไทยเกียรติเพชร Super Fight แฟนมวยชอบใครชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกๆท่านนะครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ